อาหารเช้าเราควรจะเปิดและปิดกี่โมงครับเราคุยเรื่องการปิดก่อนเพราะการเปิดเนี่ยจะมีเงื่อนไขบางอย่างแต่การปิดนะครับอาหารเช้าโดยทั่วไปนะครับผมจะให้ปิดประมาณไม่เกิน 10 โมงครึ่งบางที่อาจจะปิด 10 โมงหรือบางที่อาจจะปิด 10 โมงครึ่งนะครับไม่ควรเกินนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายโรงแรมครับเราจะมีการเสิร์ฟอาหารกลางวันด้วยเราจะมี lunch ด้วยถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเราปิดอาหารเช้าช้าเกินไปนะครับการ turn ห้องการเปลี่ยนห้องการเปลี่ยนอุปกรณ์การเปลี่ยน setup เนี่ยมันจะไม่ทันการเสิร์ฟอาหารกลางวันเพราะอาหารกลางวันบางครั้งเราเปิดตั้งแต่ 11 โมงครึ่งหรือบางที่เปิดตั้งแต่ 11 โมงแล้วนะครับเราต้องทิ้งเวลาตรงนี้ด้วยแต่อาหารเช้าจะเสิร์ฟตั้งแต่กี่โมงหลายที่เสิร์ฟตั้งแต่6โมงเช้าหลายที่ก็เริ่มเสิร์ฟตั้งแต่7โมงเช้านะครับอยู่ที่แขกเราก่อนแขกเราเป็นแขกประเภทไหนถ้าเป็นแขกที่เป็นกรุ๊ปทัวร์บางครั้งกินกันได้6โมงเช้าก็มีแต่ถ้าแขกเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทเนี่ย6โมงครึ่ง7โมงก็ได้เพราะนั้นการเปิดกี่โมงเนี่ยอยู่ที่แขกของเรานะครับต้องดูให้